สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยนะครับแม่
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Cop.
ว่าจะไม่เจอกันดึกวันนี้ก็ ดึกจนได้นะครับ ครับขออนุญาตแชร์นะครับเพื่อที่จะนะครับให้ข้อมูลนี้นะครับ ได้ส่งไปถึงเพื่อนผู้ นะครับสนใจข่าวสาร บ้านเมือง TIKDAILY ไม่ขึ้นในหน้านี้นะ เดี๋ยวแชร์หน่อยครับเป็นกำลังใจหน่อยครับ ฝากแชร์หน่อย โอ้โหนี่แชร์มั่วเลยครับ วันนี้แชร์ไปเยอะเลยครับ <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับ โอเคเลย อ่า เดี๋ยวครับก่อนเจอกันวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจนะที่ผมจั่วหัวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนอื่นขอ ดื่มน้ำ อุ่นก่อนครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องที่ท่านต้องให้ค่า นะครับท่านต้องเห็นว่ามันจะ เป็นประโยชน์เป็นโทษอย่างไรถ้าท่านรู้หรือไม่รู้นี่ มันคนละเรื่องเลยเพราะว่าสถานการณ์ นะครับในวันนี้ นะครับในขณะที่บ้านเมืองเรามีทั้งปัญหา ทางด้าน บ้านเมืองการบ้านการเมืองนะครับแต่สิ่งที่สำคัญนะและผมคิดว่า ลึกๆแล้วเนี่ยนะประเด็นที่มันเป็นปัญหาบ้านเมืองทุกวันเนี่ยนะครับต้นสายปลายเหตุลึกๆแล้วเนี่ยมันมาจากเรื่องนี้ขอใส่สูตรหน่อย อากาศเย็น นะครับเหมือนจะเป็นไข้นะ ดูแลร่างกายนะครับนี่เข้าเดือนกันยาแล้ว ตุลาพฤศจิกาธันวานี่ก็คือไตรมาสสี่ไตรมาสสุดท้าย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมจะบอกให้เลยนะครับว่าเมื่อ เดือนมีนาคมเนี่ยนะครับไตรมาสแรกของปีนี้ นะครับ อัตราการว่างงานของประชากรชาวไทยนั่นนะครับ โดยที่นะครับนี่เป็นหน่วยงานนะครับที่เขา เกี่ยวข้องหนองยุ่งนะครับ กับเรื่องของเศรษฐกิจ และก็ ก็มีสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะครับข้อมูลตัวเลขนี้นะ นะครับแล้วก็มาจากสภาอุตสาหกรรมตัวเลขคนว่างงานของบ้านเราเมื่อเดือน มีนาคมเนี่ยนะครับประมาณ สี่แสน คน อันนี้เป็นตัวเลขที่เขานับนับได้นะครับอ่ามีการรู้ที่อยู่ที่ไปที่มารู้ชื่อรู้ตัว นะครับมาจากหน่วยงานของรัฐบาลสภาอุตสาหกรรมด้วย สภาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติด้วยนะครับ สี่แสน คน และขยับมาที่เดือนกรกฎาคมหลังจากเรามีโควิดนะครับกรกฎานี้ มีคนว่างงานคือคนตกงานอยู่ประมาณ สี่แสนหนึ่งหมื่น คน สี่แสนหนึ่งหมื่นหกสิบเอ็ด คนนี่นะครับตัวเลขผมเป๊ะๆไม่ได้มั่วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับตัวเลขแบบนี้บ้านเมืองเราก็ไม่ถือว่า บ้านเราเนี่ยครับเป็นบ้านเมืองที่ มีอัตราการว่างงานที่มันเยอะ นะครับแล้วก็เป็นปัญหาอะไร ก็ไม่ได้จะเป็นปัญหาเท่าไหร่ สี่แสน กับประชากรนะครับเจ็ดสิบล้านคน นะครับ แต่เรื่องของเรื่อง จากหน่วยงานของรัฐบาลและนะครับสภานะครับพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและสภาอุตสาหกรรม และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นองค์กรเอกชนหรือ นะครับศูนย์วิจัยต่างๆทั้งของธนาคารกสิกรไทยทั้งของ มหาวิทยาลัยนะครับเขาคาดการณ์ว่า สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ประเทศไทยเราจะมีคนตกงานอยู่ประมาณแปดล้านคน นะครับ กระโดดนะครับตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย เจ็ดจุดหก ล้านคน นะครับ เจ็ดจุดหก ล้านคน แล้วก็ นะครับประธาน นะครับประธานสมาคมโรงแรมนะครับถ้าผมจำชื่อผิดก็ก็ต้องขออภัยแต่เป็นสมาคมเกี่ยวกับโรงแรม น่าจะเป็นประธานสมาคมโรงแรมออกมาพูดเมื่อวานนี้ว่า โรงแรมนะครับ ในอุตสาหกรรมของโรงแรมในประเทศไทยเนี่ยนะครับ มีประชากรที่เขาว่างงานอยู่ประมาณ หนึ่งล้านคน นะครับถ้านะครับสภาวะการมันยัง นะครับเป็นอย่างนี้ไปจนถึง ปีหน้า เอาง่ายๆว่ากลางปีหน้ากันแล้วกัน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะมีโรงแรมปิดไปอีกกี่โรงแรมจะมีคนตกงานจะมีคนได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ไปอีกมากน้อยเท่าไหร่ นะครับแต่มีท่านหนึ่งนะขออนุญาตจำชื่อไม่ได้นะครับดอกเตอร์กอบศักดิ์ภูตระกูลจำได้ไหมฮะท่านนี้ดอกเตอร์กอบศักดิ์ภูตระกูลท่านเป็นอดีตรัฐมนตรีศรีกุมารนะครับที่เพิ่งลาออกไป ท่านเป็นอดีตนะครับรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นอดีตเลขานะครับ ธิการของนายกรัฐมนตรีด้วย เมื่อ สองสาม วันก่อนนะครับมีข่าววงในนะครับ นะครับ ก็ ท่านได้พูดในงานเลี้ยงในงานเลี้ยงหนึ่งบอกว่า นะครับภาวะเศรษฐกิจตกต่ำของบ้านเมืองเราเนี่ย เลยจุดต่ำสุดไปแล้ว ผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อ ถ้าใครจะเชื่อก็เชื่อนะครับ เชื่อใครฮะ อดีตรัฐมนตรีด็อกเตอร์กอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับอดีตรัฐมนตรีศรีกุมารที่ลาออกไป อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและก็อดีตนะครับเลขา นะครับ นายกรัฐมนตรีเลขาธิการนะ ท่านบอกว่าเลยจุดต่ำสุดไปแล้ว ผมไม่เชื่อ ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นนะครับตามผมมาก่อนจะตามผมไปขออนุญาตวันนี้ ดื่มน้ำบ่อยหน่อยนะครับเป็นหนาวหนาวร้อนร้อนหนาวหนาวยังไงไม่รู้ครับ ปกติใส่เสื้อยืดนะครับวันนี้ใส่เสื้อ แจ็คเก็ตทับหน่อย ทำไมผมถึงมองว่า เศรษฐกิจบ้านเรายังไม่ถึงจุดต่ำสุด ผมจะบอกเลยนะครับว่า เราพึ่งพานะครับ รายได้ นะครับจากการส่งออก เป็นสำคัญ แต่รายได้จากการส่งออกก็ยังไม่สู้รายได้จากการท่องเที่ยว ตลอดนะครับหนึ่งปีนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับมกรามาจนถึงเดี๋ยวนี้นะครับ เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยน่าจะประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะประมาณสี่ล้านหรือหก สี่ล้านหรือหกล้าน ไม่แน่ใจ นะครับน่าจะประมาณไตรมาสแรกแหละได้ประมาณสี่ล้านหรือหกล้านนะครับถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยแต่ยังไงมันก็ไม่เยอะ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะหกล้านนะนะครับ แต่เรานะคาดการณ์ว่า นะครับเมื่อที่เราได้รับกระทบปัญหาจากโควิดใหม่ๆเนี่ย เขาคาดการณ์ว่าขอสี่ล้าน เพิ่มอีกสี่ล้านจนถึงสิ้นปีคุณคิดดู จากตัวเลขปกติเราเนี่ยครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะปีละสามสิบเก้านะปีที่แล้ว สามสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด ล้านหรือประมาณสี่สิบล้านคนสี่สิบล้านคนต่อปี นะครับ รายได้จากภาคท่องเที่ยวเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ล้านล้านบาทตีไปนะครับ กลมๆประมาณสองล้านล้านบาท สองล้านล้านบาทจากนักท่องเที่ยวสี่สิบล้านคนแต่เมื่อไตรมาสแรกก่อนที่จะโควิดจะเข้ามา เรามีนักท่องเที่ยวประมาณหกล้านคน นะครับรัฐบาลบอกว่าขอขออีกสี่ล้านคนก็พอถึงสิ้นปี เดือนนี้นะครับเนี่ยเดือนที่แล้วหรือเดือนนี้นะครับมาบอกว่าขอสองล้าน คือสี่ล้านมันก็ไม่ได้ ขออีกสองล้านให้มันครบได้สิบล้านให้มันครบแปดล้านตอนนั้นตั้งประเมินไว้ว่าขออีกสี่ล้านมันจะได้ครบสิบล้าน ตอนนี้ลดมาอีกสองล้าน ในเวลาตุลาพฤศจิกาธันวาในไฮซีซั่น นั่นแหละที่ผมบอกว่านะครับเป็นเหตุที่ผมจะมาพูดให้ท่านฟังว่าทำไม ที่ รัฐมนตรีด็อกเตอร์นะครับแหมจำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ด็อกเตอร์กอบศักดิ์ภูตระกูลนะครับ มาบอกว่ามันถึงจุดต่ำสุด ผมบอกว่ามันยังไม่ถึงจุดต่ำสุด เพราะ รายได้จากการส่งออก เราติดลบ สองรายได้หลักเลยนะครับที่มาจากการท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวหายไปเกือบ นะครับสามสิบสี่ล้านคน เมื่อเทียบจากปีที่แล้วนะครับ ปีนี้คุณคิดเหรอว่าอีกสามเดือน จะมีมาไหม ในขณะที่เรายังไม่เปิด นะครับ ก็มีนะครับ โมเดลนโยบายว่าจะเปิดภูเก็ต ผมว่ามาภูเก็ต นะครับได้เดือนละแสนคนได้เดือนละสองสามหมื่นคนก็บุญแล้วครับ เพราะว่า charter flight บินมาจากเราไม่ได้รับกี่ประเทศนะครับแล้วใครเขาจะมากันเขาก็กลัวสภาวะเศรษฐกิจด้วยแต่คนรวยคนมีตังมีแต่ผมว่าได้เดือนละหมื่นสองหมื่นคน ก็ถือว่าบุญนะ แต่มันในภาพรวมเรายังไงก็ไม่ได้ แสดงว่าปีนี้รายได้ที่เราเคยตั้งไว้ว่าเราจะมีรายได้จากการท่องเที่ยว นะครับจากต่างประเทศสองล้านล้านบาทเนี่ย เอาแค่เท่ากับปีที่แล้วนะครับ เป็นไปไม่ได้ มีนักท่องเที่ยวมาแค่หกล้านคน ตอนนี้ไม่ต้องนับเพราะไม่มีนะใครเข้ามา แต่อีกสามสิบสี่ล้านคนถ้าจะให้มันได้สี่สิบล้านคนเท่ากับปีที่แล้ว มีเป็นไปไม่ได้นั่นคือเงิน นะครับกี่ล้านล้านบาทที่เราหายไปนั่นคือรายได้ แต่ตรงนี้ไม่ใช่เพราะรายได้จาก ที่จะมาเข้าในประเทศเราที่จะมาหมุน นะครับฟันเฟืองหมุนเป็น ระบบนะครับเศรษฐกิจ ต่างๆในบ้านเรา แต่อย่าลืมนะครับ ที่มันซ่อนอยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนอกจากมีโรงแรมนะครับมีรถรับส่งมีรถตุ๊กตุ๊กแท็กซี่รถตู้รถบัสรถทัวร์ มีไกด์ แล้วมันยังมีนะครับ ร้านค้าร้านขายของที่ระลึกร้านจิวเวลรี่ ร้านตัดสูทร้านอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้ เกี่ยวข้องหนองยุ่งเนี่ยนะครับที่แต่ประธานนะครับประธาน สภาโรงแรมนะครับของประเทศไทยนะที่ออกมาบอกว่าจะมีคนตกงานแล้วหนึ่งล้านคนตอนนี้อยากจะให้รัฐบาลเข้าไปช่วย รัฐบาลก็มีนโยบายที่จะเข้าไปช่วยไปอุดหนุนนะครับธุรกิจโรงแรมถ้าไม่งั้นถึงปีหน้าในตายแน่ๆแต่ผมบอกเลยนะครับมันยังมีแรงงานที่แฝงอยู่ในอุตสาหกรรมนะครับของ การท่องเที่ยวนี้ที่มันไม่ใช่เฉพาะโรงแรมนี่อีกประมาณหนึ่งล้านคนที่มันแฝงเข้าไปอยู่ นะครับแฝงเข้าไปอยู่ในนั้น แต่ถ้าไม่มีเงินตัวนี้เข้ามาเป็นตัวจักร นะครับให้อุตสาหกรรมนี้มันขับเคลื่อนไปได้ นะครับรายได้ที่มันจะเกิดจากการใช้แรงงานในอุตสาหกรรมนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารโรงแรมคนขับรถ นะครับร้านค้าอะไรต่างๆเงินร่วมสองล้านล้านบาทมันหายไป นะครับอย่าลืมนะครับว่างบประมาณแผ่นดินบ้านเรานะครับ สามจุดสาม ล้านล้านบาท สามจุดสาม ล้านบาทเนี่ยครับถ้าเรานะครับมีรายได้จากการท่องเที่ยวสองล้านล้านบาทนี่เราหาเพิ่มแค่ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาท จากภาคการส่งออกจาก รายได้ที่มาจากหน่วยงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจธนาคารปตท.อะไรต่างๆไปรษณีย์ นะครับ ซึ่งมันก็น่าจะโอเคนะครับมันก็จะพอไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินแต่ตอนนี้นะครับผมถึงบอกว่า นะครับผมขอค้านนะครับดอกเตอร์กอบศักดิ์ ที่บอกว่ามันเลยจุดต่ำสุดไปแล้วผมบอกว่าจุดต่ำสุดมันยังไม่มาถึงเพราะว่าโดยปกตินะครับ high season เนี่ย มันจะมาอยู่ไตรมาสสุดท้าย ไตรมาสสุดท้ายก็คือตุลาพฤศจิกาธันวามกราเนี่ยแหละครับเลยไปก็อีกประมาณไตรมาสแรกของปีหน้า อย่างเก่งก็หนึ่งไตรมาสอย่างเก่งก็ประมาณสี่เดือนห้าเดือนนะครับที่เป็น high season สามเดือนนี้ตุลาพฤศจิกาธันวามกรานี่ ถือว่าเป็นหน้า high บ้านเรา ฝรั่งเขาจะหนีหนาวมาเที่ยวบ้านเรานักท่องเที่ยวที่อื่นเขาก็อยากจะมาเที่ยวบ้านเรา แต่ ต้นปีนะครับก็เป็นยังเพียงช่วง low low season อยู่แต่พอเป็นช่วง high เราก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา และเวลาเขาคาดการณ์นะครับการประกอบการธุรกิจอะไรต่างๆนะครับพอถึงหน้า high เนี่ยเขาถึงจะได้เงินเป็นกอบเป็นกันเป็นหน้าฤดูที่จะเก็บเงิน ไม่ว่าจะเป็นในภาคส่วนไหนๆนะครับ มันก็ไม่มีรายได้เข้ามา ฉะนั้นนะครับหลายคนที่ยังไม่รู้ตัวหลายคนที่ยัง ยังไม่เห็นว่าปัญหามันจะเกิดกับตัวเองอย่างไรเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้ว และมันจะเริ่มคลืบคลานเข้ามาเมื่อวันนี้บ่ายๆนะครับผมได้ดูไลฟ์สดของ คุณ อะไรนะนะครับ จำชื่อไม่ได้เอาง่ายๆเดี๋ยวผมจำชื่อท่านนี้ไม่ได้แต่ผมเป็น ไลฟ์สดที่พูด ข่าวการบ้านการเมืองทุกวันนะครับคู่กับคุณสุทธิชัยอยู่ในอีกคนนึงนะครับชื่ออะไรนะคุณทอมเครือโสพลแม่ จะต้องท่องชื่อนี้ไว้ทอมเครือโสพล คุณทอมเครือโสพลเนี่ยครับมี จะว่าเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นลูกหลานคนเคยทำงานด้วยกัน นะครับรู้จักกันนะครับคุณทอมฆ่าตัวตาย เขาอยู่ในวงการที่เป็นเรื่องของ มีเดียนะครับเป็นผู้ผลิตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบริษัทที่เกี่ยวกับสื่อนะครับ ไม่แน่จะเป็นทีวีหรือว่าโทรทัศน์ออนไลน์หรือว่าอะไรต่างๆเขาตกงานแล้วเขาก็ฆ่าตัวตาย เห็นไหมครับ ประเด็นหนึ่งที่ผมจะบอกนะครับแล้วต่อจากนี้ท่านจะเห็นข่าวฆ่าตัวตายข่าวการที่ มีการ ฉกชิงวิ่งราวปัญหาเรื่องการเงินปล้น นะครับเพราะคนมันไม่มีจะกิน เพราะสภาวะเศรษฐกิจมันบีบบังคับ หลายคนแก้ปัญหาไม่เป็นหนีไม่ออก นะครับไม่รู้จะปรึกษาใคร ก็ปรึกษายมทูตฆ่าตัวตายอย่างเป็นเคสของ น้องท่านหนึ่งที่รู้จักกับคุณทอมเครือโสพลเนี่ยครับเขาจะเผาวันอาทิตย์เนี่ย นะครับผมก็เพิ่งดูคลิปของคุณทอม ฉะนั้น ข่าวแบบนี้แต่ก่อนเราเคยได้ยินได้ฟังแต่เป็นข่าวของคนไกลตัวนะครับเดี๋ยวนี้เราจะได้ยินข่าวของคนใกล้ๆตัว มันจะเยอะขึ้นมันจะเยอะขึ้นเพราะสภาวะวิกฤตของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ มันจะเข้าไปเร่งนะครับเข้าไป ถึงจุดต่ำสุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น ปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า ท่านจะเห็นชัดมาก นะครับเพราะ นะครับตุลานะครับสิ้นเดือนตุลาเนี่ยเป็นเป็นน่าสิ้นเดือนตุลาน่าจะเป็นเดือนแรกนะครับกันยานี่ตุลานี่น่าจะเป็นเดือนแรกที่ รัฐบาลเคยนะครับ เคยให้สถาบันการเงินเนี่ยนะครับ ก็ให้เลื่อนการชำระหนี้ออกไปสามเดือนนะครับมันครบแล้ว แต่ทีนี้ว่าเงินที่จะเข้าไป support มันไม่มี สถาบันการเงินก็จะไม่มีเงิน เพราะว่าลูกหนี้ไม่มีใครไปใช้ชำระหนี้เพราะรายได้ไม่มี แต่ก่อนเนี่ยรัฐบาลเคย บอกว่าให้เลื่อนการชำระหนี้ออกไปให้หยุดการชำระหนี้ไปสามเดือน มาตรการต่างๆของรัฐบาลนะครับ มันก็ใช้มาหมด แต่วิกฤตมันยังไม่หมด นะครับตลาดนะครับของการซื้อขายตลาดของการท่องเที่ยว ประเทศนะครับ airline สายการบิน ยังไม่เปิดให้มีการบินอย่างทั่วไป ถึงเปิดให้บินก็ไม่รู้ว่าใครจะมา ประเด็นนี้นะครับที่ดอกเตอร์กอบศักดิ์บอกว่ามันเลยจุดต่ำสุดไปแล้ว แม่ นะครับ ก็ไม่รู้ว่า มาให้ข้อมูลแบบนี้นะครับ มีเหตุผลอันใดหรือเปล่าแต่ผมฟันธงนะครับบอกว่ามันยังไม่ถึงจุดต่ำสุด จุดต่ำสุดของสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจมันกำลังจะเข้ามา และไตรมาสนี้ตุลาพฤศจิกาธันวา คุณจะเห็นชัดมกรากุมภาไม่แน่มันอาจจะยังอยู่ เพราะอะไรนะครับ วัคซีนโรคโควิดเนี่ยนะครับ มันประมาณหนึ่งปีนะครับอย่างเก่งเนี่ยนะครับอย่างไวสุดนะครับมันคือหนึ่งปีแต่ที่เห็นว่ามีการทดลองที่การไปฉีดในประเทศนั้นในบราซิลใน จีนใน รัสเซียนั่นเป็นขั้นที่สองขั้นที่สาม นะครับขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองมันยังไม่เลยขั้นที่สามขั้นที่สามก็คือการเอาไปทดลองใช้นะครับกับผู้ป่วยนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนคน ถ้าผ่านแล้วเนี่ยนะครับมันถึงจะเริ่มใช้ได้มันก็จะมาประมาณกลางปี ฉะนั้นวัคซีนนะครับของโรคโควิดเนี่ย ถ้าจะมีถ้าจะได้ ถ้าจะมีการฉีดอย่างจริงจังอย่างแพร่หลายก็คือประมาณกลางปีหน้า ก็คือหนึ่งปีนะครับจากต้นปีนี้ ประมาณก่อนสิ้นปีก่อนกลางปีหน้าก็กมกกรกฎาสิงหาไม่ใช่ดิ พฤษภามิถุนา นะครับช่วงมิถุนานี่แหละมิถุนากรกฎา ฉะนั้นนะครับท่านเห็นหรือยังครับว่า วิกฤตของเศรษฐกิจในโลกนี้ในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันยังไม่เลยจุดต่ำสุด ขอเถียงนะครับ ผมขอเถียง ดอกเตอร์กอบศักดิ์นะจำชื่อไม่ได้อีกแล้วขออ่านหน่อยนะ ดอกเตอร์กอบศักดิ์ภูตระกูลท่าน นะครับท่านไปพูดในงานเลี้ยง มีคนวงในนะครับ นะครับมาเล่าให้ฟังว่าท่านบอกว่ามันเลยจุดต่ำสุดไปแล้วผมบอกว่ายังไม่ใช่ และเมื่อกี้ผมพูดถึงนะครับ อัตราการว่างงาน คนจะตกงานนะครับทั้งอยู่ในอุตสาหกรรมโรงแรมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และคนที่มีงานทำ นะครับคนที่ว่างงานคือคือใครครับ คนที่มีงานทำคือคนที่มีงานทำ นะครับอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงต่อวันโอ้โหบางคนทำแปดชั่วโมงยังไม่พอกิน นะครับถ้าคนที่ไม่ตกงานคือคนที่มีงานทำวันละหนึ่งชั่วโมงใช่ครับดาราศิลปินนะครับออกคอนเสิร์ตเป็นนักร้องหมื่น หนึ่งชั่วโมงอาจจะได้หลายแสนหลายหมื่น แต่บางคนนี่ทำชั่วโมงนึงไม่พอกินแน่นอน ขนาดทำแปดชั่วโมงทำโอทียังไม่พอกิน ฉะนั้นน่ะมันมีกรณีอย่างหนึ่งด้วย กรณีที่ว่า งานไม่ได้ตกครับแต่รายได้มันลดหนึ่ง ไม่มี โอ ที สองงานมันลดสามเงินเดือนถูกลด นี่แหละครับมันจะเป็นภาวะที่มันจะ เข้ามาประดังกันทั้งหมดพร้อมๆกันหลายๆเรื่อง และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญ เรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับบ้านเรานะครับเรียนจบ สิ้นปีนี้นะครับนะครับจะมีนักศึกษาจบใหม่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น คน ห้าแสนสองหมื่น คนที่จะจบออกมาแล้วเข้าสู่ในตลาดแรงงาน ในขณะที่งานในตลาดไม่มี แต่มีคนที่จบออกมาใหม่อีก ห้าแสนสองหมื่น คน นะครับที่จะมาหางานทำ จบออกมาปุ๊บตกงานเลย ยิ่งจะเป็นปัญหาเพราะภาระต่างๆนะครับยอดของรวมของ สิ้นปีนี้นะครับที่ ถูกการคาดการณ์จากหลายหน่วยงานนะครับเราจะมีคนตกงานอยู่ประมาณแปดล้านคน และในกลุ่มที่ยังไม่ตกงานนะครับ รายได้หรืองานอาจจะลดลง รายได้อาจจะลดลงเพราะบริษัทไม่มีงานให้ทำหรืองานน้อยบริษัทก็จะแย่ฉะนั้นขอจ่ายครึ่งหนึ่ง ไม่มี โอ ที รายได้ก็ลด ฉะนั้นท่านลองคิดดูสิครับว่า นะครับสิ้นปีนี้แล้วมันจะหนัก ขนาดไหน ในขณะที่เราก็คาดหวังนะครับว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวปลายปีเราคิดว่า สิงหากันยาจำได้ไหมครับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์บอกว่าสิงหานี่จะเอา จีนเข้ามานะครับสิงหาผ่านไปนะครับโควิดยังอยู่ นะครับเราประเมินการคาดการไปสถานการณ์ว่าไปต่ำมากว่ามันน่าจะจบประมาณสิงหากันยา ไตรมาสสุดท้ายเราน่าจะมีเวลาทำเงิน ไตรมาสสุดท้าย ก็ใส่เกียร์เสียใจด้วยนะครับไม่มีเวลาทำเงินฉะนั้นนักท่องเที่ยวหายไปสามสิบสี่ ล้านคน สามสิบสี่ล้านคนเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแค่หกล้านคนที่ผ่านมาต้นปี ถือว่า ไม่พออยู่พอกินไม่พอยาไส้ ฉะนั้นนะครับปัญหาที่ผมอยากจะมาเล่ามาคุยในวันนี้ที่บอกว่าเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยท่านต้องรู้ถ้าท่านไม่รู้ท่านคาดการณ์ท่านเก่งไม่ถูก หลายคนนะครับ ยังไม่ ขยับตัวยังคิดว่าบริษัทที่ทำอยู่มั่นคง งานที่ทำอยู่ นะครับมันยังดีอยู่ ทุกอย่างไม่แน่ไม่นอนนะครับอะไรที่มันพอจะทำได้อะไรที่มันพอจะ เปลี่ยนแปลงได้โอกาสนี้อาจจะเป็นโอกาสสำคัญนะครับในการที่ท่านจะได้ เปลี่ยนงานใหม่นะครับลองหาอะไรที่ใหม่ๆทำดู มันอาจจะเป็นอะไรที่ที่ดี นะครับและท่านก็อาจจะชอบก็ได้ ไม่แน่นะครับสถานการณ์นี้ อาจจะมีโชค ให้กับใครหลายๆคนนะครับที่ นะครับไม่ท้อแล้วก็คิดจะ เดินหน้าต่อนะครับสังคมโควิดยังไงมันก็ต้อง นะครับมีเหตุการณ์อะไรต่างๆในโลกนี้อุบัติขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ว่า หลายท่านนะครับก็ยังฝันหวานนะครับยังคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะดีขึ้น ผมบอกเลยนะครับไม่แน่นะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีข่าวว่านะครับ เขาจะนะครับลด นะครับเงินเดือนรายได้นะรายจ่ายของรัฐบาลนะครับของข้าราชการ จริงๆมันก็เป็นเป็นไปได้ยากนะครับ นะครับเป็นไปได้ยากแต่มันก็มีข่าวเพราะว่ารัฐบาลถังแตกหรือเปล่า นะครับก็เมื่อวันที่สิบที่แล้วก็จ่ายเงินยังชีพผู้สูงอายุกับผู้พิการก็ไม่ตรงแต่จริงๆแล้วเป็นงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับคุณวิษณุเครืองามก็ออกมาพูดแล้วว่ามันใช้ได้ช้าไปกว่าปกติไปหนึ่งเดือน ก็เอาเงินงบปีหกสามนี่กลับมาใช้ไปก่อนยกโยกกันไป เป็นปัญหาเรื่องการจัดการเงินเรายังมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับอะไรที่มันมาเกิดในสถานการณ์แบบนี้ หนึ่งนะครับเราก็ไม่อยากจะมองว่าร้อยวันพันปีมันก็ไม่มีการเลื่อนการจ่ายจ่ายตรง นะครับแต่ตอนที่สภาวะเศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นแบบนี้ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการจ่ายเงินเบี้ยเลี้ยงค่า ของชีพของผู้สูงอายุนะครับคนพิการไม่ตรงเนี่ย มันก็อาจจะ มองได้นะครับมันจะไม่มองว่ารัฐบาลถังแตก มันก็ ไม่ได้มองข้ามเรื่องนี้ไม่ได้ จะบอกว่าเป็นเรื่องของการจัดการคุณรู้ล่วงหน้าแต่ทำไมมันถึงไม่มีการจ่ายน่าตกใจไหมครับฉะนั้นอะไรก็ช่างนะครับผมอยากจะเตือนเรื่องสภาวะเศรษฐกิจนะครับ ในบ้านนี้เมืองนี้นะครับมันยังไม่ถึงจุดต่ำสุดขอค้านนะครับและผมก็ไม่ได้มาอวยกัน แล้วก็ไม่ต้องมาเขาเรียกอะไรนะครับมา มา มาสร้างกระแสของความ เลวร้ายของภาวะเศรษฐกิจให้ท่านได้ยินได้ฟัง แต่ถ้าท่านรู้เรื่องนี้ท่านได้เตรียมตัวนะครับ ถ้ามันจะดีขึ้นยังไงมันก็ดีทุกทั่วหน้าแต่ถ้ามันจะแย่ลงถ้าท่านรู้ก่อนถ้าท่านเตรียมตัวก่อน จริงๆแล้วมันต้องน่าจะขยับเมื่อสัก สามสี่ เดือนที่แล้วนะครับตอนนี้ถ้าใครยัง ไม่คิดนะครับก็จง ได้รู้ซะว่าเตรียมตัวไว้นะว่าเศรษฐกิจนะครับในบ้านเมืองเรา อยู่ในสภาวะที่นะครับมันสุ่มเสี่ยง ไม่รู้นะครับเชื่อใจใครไม่ได้รัฐบาลนะครับ หน่วยงานต่างๆที่ออกมาพูดเขาก็ไม่พูดหรอกครับว่าเขาทำ นะครับเศรษฐกิจให้มันพังหรือว่าสภาวะที่เราอยู่ตอนนี้มัน สุ่มเสี่ยงหรือมันแย่ขนาดไหนถึงมันอยู่มันแย่เขาก็พูดว่าแย่ไม่ได้ ถึงแม้จะเป็นรัฐมนตรีนะครับ ที่มีความรู้ความสามารถรู้เห็น เบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังในคณะรัฐบาลถึงจะออกไปแล้ว ถึงท่านจะมาพูดว่ามันผ่านจุดต่ำสุด แต่ผมก็ไม่เชื่อ ผมก็มาดีแคลร์นะครับมา วิเคราะห์กันให้ท่านได้ดูได้ชมแบบที่อย่างที่เล่านี่แหละครับว่า ยังไงซะเพราะรายได้ส่วนใหญ่เราก็มาจากการ ส่งออกนะส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากการท่องเที่ยวแต่รายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้ที่ อันดับหนึ่งนะครับของบ้านเรา บ้านเราหากินกับการท่องเที่ยว และการส่งออกการส่งออกก็ส่งออกไม่ได้การท่องเที่ยวนี่หายไปนี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับฉะนั้นน่าตกใจไหมครับ ถึงแม้เราจะมีการกู้เงินเข้ามาเยียวยาแต่เงินกู้นะครับมันเอามา support ได้ ไม่กี่เดือนก็หมดแล้วครับแต่ต่อจากนี้ นะครับคนไม่มีรายได้ นะครับหนี้ไม่มีการจ่าย นะครับกิจกรรมนะครับการสร้างงานอะไรต่างๆไม่มีไม่เกิด นะครับรัฐบาลหมดหน้าตักแล้วหมดโควต้าที่จะมาแจกแล้วฉะนั้นต่อไปนี้ นะครับก็ต้องพึ่งกับกองสลาก <laughs> แม่นะครับ ก็ถือว่า ใจดีนะฮะยิ้มสู้เสือนะครับขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกันนะครับเจอกับผม TIKDAILY ได้ทุกวันแล้วก็ท่านอยากดูเวอร์ชั่นตัดต่อก็เจอกันได้ในช่อง TikTok นะครับขอบคุณนะครับวันนี้ไม่พูดมากนะครับแล้วก็ ขอลานะครับท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy.